ครับผมเดี๋ยวพาไปยามแมงครับ ใส่ไฟแมงไว้สองอัน ลุงหนึ่งมันใส่ไว้ครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันไปตักแมงน้อยออกก่อนครับ พูดไฟแมงเขาอยู่พุ่นครับพุ่น ติดไว้สองหลอดครับสิพอได้อยากได้กินหรือเปล่า
ทำอะไรกันดักแมงดักแมงไปตักดักแมงก่อนไปไหนไปนาบอกไปเลย
จะไว้ทงหน้าหน้าบ้านนี่ครับนี่
เสียงร้องแซวเลยเห็นไหม
โอ้เสียงห้องแซวเลยครับนี่
เออเสียงร้องแซวเลยนะ เดี๋ยวเรียบร้อยหมดอ่ะเดี๋ยวลงหมดอ่ะถ้าถ้าไฟมันดีนะ
เพิ่งติดมือแรกเลยครับลุงหนึ่งเพิ่นมาติดไว้วางแรงนี่ครับเนี่ย
เสียงแซวเลยทีเดียว
โอ้ฟังเสียงครับฟังเสียงได้ยินบ่ครับ เสียงมันห้องเต็มเลย
โอ้ยแมงน้อย
โอ้มันยังบ่ลงครับมีแต่แมงน้อยครับนี่
ตักแมงน้อยออกก่อน
ต้องตักแมงน้อยออกก่อนครับ อืมผมจะตักแมงน้อยออกก่อนครับนี่ หรือแม่นบ่ตัวหนึ่งพุ่นน่ะลุงหนึ่ง
อืมเดี๋ยวเสียงร้องแซวเลย
โอ้มันยังบ่ลงครับไฟ
ยังไม่ลงมันหัน
ไฟไฟทางมันยังบ่ดับครับไฟบ้านเฮาก็ยังบ่ดับพุ่นนะครับ
โอ้เดี๋ยวแมงน้อยนี่ก่อน
เดี๋ยวตักแมงน้อยออกก่อนครับ เอ้า หลอดนี่คือดับ
ตักไม่ดีกว่าตรงเนี้ย
อืม ซื้อมาเปลี่ยนแล้วซื้อมาเปลี่ยนแล้วไปครับไปเบิ้งหลอด หลอดที่สองกันครับนี่ ตักแมงน้อยออกกันครับ โอ้ยแมงน้อยหลายครับครับคุณนะ โอ้ยตัวนี้ลงคักคุณ
เดี๋ยวแมงน้อยออกก่อน
เดี๋ยวแมงน้อยออกก่อนครับ
มีแต่แมงใหญ่ก็มี
อืม เดี๋ยวตักแมงน้อยออกก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวมื้ออื่นทำมาเบิ่งกันว่ามันสิได้หลายให้ได้หน่อยครับ สิพอได้อยากได้กินบ่ครับ
นู่น ดูหลอดนู่น
ครับเสียเขาตักแมงน้อยออกนี่กันกันมันไว้ครับถ้าเกิดแมงใหญ่มามันสิขี้กัน มันสิขึ้นขี้กันแล้วมันสิค้านออกน้ำน้ำขอบกระบะปูนนี่ครับนี่ขอบน้ำเขานี่ครับนี่ อ๋อมันเป็นสูตรครับเป็นเทคนิคครับ ไปครับกลับไปนอนกันครับมื้ออื่นเช้าเขาค่อยมามาเบิ่งกันครับ ไปครับไปเบิ่งแมงกันครับเมื่อคืนนี่ก็มาเบิ่งแล้วตักแมงน้อยออก
โอ้ย้
โอ ย
โอ้ย
โอ้ได้อยู่นี่ สี่ห้าตัวหกเจ็ดตัวอยู่นั่นลุงนึง โอ้ยแมงจีซอนทั้งนั้นเลยครับนี่โอ้ยแมงจีซอนครับนี่
มันเพิ่ง
โอ้ยมันเป็นคืนแรกครับมันยังบูฮู้
มันยังไม่รู้ไฟไง
สงสัยมันยังบูฮู้ไฟครับเพิ่นว่า นี่แมงจีซอนครับโอ้มีสิสูงงามตัวนี้ เอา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  นี่ นี่ครับนี่โอ้แมงจีซอนครับ พอได้อยากได้กินอยู่ได้ครับนี่ จิ้งหรีดก็มี นะ อืมอันนี้อีหยังนี่แตนบ่
แมงอะไรมันกินรู
พุ่นพุ่นพุ่นเลยจีซอนตัวหนึ่ง อืมพอได้อยากได้กินอยู่ได้ครับนี่พุ่นอ่ะ
กินเยอะดิ
พุ่นอ่ะโอ้เดี๋ยวไปเบิ่งกันพุ่น ตัวนี้มันขึ้นแมงน้อยมันลงหลายได้ตัวนี้โอ้ตัวนี้เต็มกระมังเลย โอ้ เต็มเลยตัวนี้โอ้คักคักพุ่นอ่ะ ฮาน โอ้ไฟตัวนี้มันดีกว่าครับ ผมคิดว่านะ โอ้เต็มกระมังเลยนี่ โอ้พอได้อยากได้กินอยู่ครับนี่ โอ้ แมงอันนี้ก็มีครับนี่แมงตับเต่าครับนี่ บ้านช่างจ่อยเอิ้นแมงตับเต่าเลยครับนี่ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวช่างจ่อยเก็บแมงก็ได้ครับเด้อ โอ้ไปเบิ่งผลงานกันครับนี่โอ้พอได้ทอดอยู่ได้ครับนี่ สำหรับคืนแรกครับนี่ สำหรับคืนแรกเดี๋ยวรอรุ่นคืนต่อไปกันได้ครับเด้อเดี๋ยวช่างจ่อยที่ทายให้เบิ่งอีก คืนต่อไปเดี๋ยวช่างจ่อยทายให้เบิ่งอีกนี่ นี่คืนแรกครับนี่ คืนแรกยังหมานไปนี่ครับนี่โอ้หมานเลยครับนี่แมงจีซอนกับแมงตับเต่าครับนี่ โอ้ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมและติดตามครับขอบคุณหลายๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งก้างกิ้งก้างในเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ช่างจ่อยกะลาไปสักนี้ครับเดี๋ยวมื้ออื่นมื้อคลิปใหม่มาเบิ่งกันใหม่ครับว่าสิมีบ่แมง สวัสดีครับ